เหรียญที่ระลึกชนิดราคาห้าสิบบาทโอ้โหเหรียญนี้เชื่อไหมอ่าตอนนี้ป้านารับซื้อเหรียญละห้าสิบห้าบาทนะคะบอกราคาก่อนเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้าพระชนมายุ อ่า เหรียญที่ระลึก ห้าสิบบาท ฉลองสิริราชสมบัติครบเจ็ดสิบปีนะคะเจ็ดสิบปีครองราชย์เจ็ดสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเหรียญนิกเกิลนะคะเหรียญที่ราคาห้าสิบบาท ครองราชย์เจ็ดสิบ ตอนก่อนช่วงช่วงที่พระองค์ท่านช่วงมี มีกระแสเหรียญนะคะเหรียญนี้ป้านาเคยขายถึง สามร้อยเกินสามร้อยอะค่ะ เกินสามร้อยถึงสามร้อยเก้าสิบประมาณนั้นนะคะสูงสุด เหรียญเนี่ยค่ะณปัจจุบันนะคะป้านารับซื้อเหรียญละห้าสิบห้าบาท เหรียญห้าสิบบาทครองราชย์เจ็ดสิบเหรียญห้าสิบบาทโดยโดยส่วนตัวของแม่ไม่ได้ชอบค่ะเหรียญเขาใหญ่ เหรียญเขาใหญ่รายละเอียดเขาเยอะเห็นรายละเอียดชัดเจนนะคะเห็นความสวยงามของเหรียญชัดเจนชอบค่ะเหรียญห้าสิบบาทน่าเก็บป้านาเก็บนะคะชุดเขาเก็บง่ายด้วยค่ะเขามีสิบสองวาระเท่านั้นนะคะเหรียญห้าสิบบาทค่ะป้านารับซื้อเหรียญห้าสิบห้าบาท อันนี้กระปุกนี้เขาเป็นของราชินีเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งกระปุกเขาก็จะมีสิบเหรียญ เหรียญห้าสิบบาทครองราชย์เจ็ดสิบ ราคารับซื้อเหรียญละห้าสิบห้าบาท โอ้โหยี่สิบบาทมาบานเลยทุกคนมาดูกันยี่สิบบาท เนี่ย เป็นอะไรที่ น่าน่าน่าช้ำใจนะคะก็เหรียญสิบบาทเนี่ยคือหลายคนคงจะ ไปแลกจากที่กรมนะคะกรมเขาปล่อยแลกใช่ไหมคะเราก็ไปแลกจากกรมมาแล้วก็มาเก็บ แล้วแลกมาเมื่อเมื่อประมาณสิบยี่สิบปีที่แล้วบางบางเหรียญนะนะเป็นบางเหรียญบางเหรียญก็เกินยี่สิบปีค่ะ เนี่ยอย่างเหรียญนี้เห็นไหมคะ ก็ก็ประมาณเกือบยี่สิบ เกือบสามสิบปีด้วยค่ะปีสองห้าสามเก้าปีสองห้าสามเก้าปีนี้ปี ปีหกแปด นะคะหกแปดหกถ้าเป็นหกเก้าปีหน้าก็สามสิบปีพอดีเนี่ยเห็นไหมคะเหรียญนี้ อายุเหรียญที่ออกมาน่ะเกือบสามสิบปี เราแลกไว้นะคะถ้าเราแลกหน้าเหรียญก็ไม่เท่าไหร่นะคะแลกหน้าเหรียญก็ยี่สิบบาทแต่บางทีอ่ะส่วนมากเลยนะเราอะนักสะสมเราไม่มีเวลาไปแลกเองจากกรมหรอกเราก็จะซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าที่เขานำมาจำหน่ายต่อ ก็จะมีส่วนต่างกันนิดหน่อย โดยประมาณเนาะก็จะมีส่วนต่างกันอย่างน้อยก็เหรียญละสองบาทก็มีอ่ะใช่ไหมคะแล้วเราก็เก็บมาเป็นเวลากี่ปี ยี่สิบสามสิบปี จากเราลงทุนสามยี่สิบสองบาทตอนนี้มูลค่าเหรียญก็เหลือยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญนะคะเพราะว่ากรมเขาปล่อยแลกมาตลอดเลยทุกวันนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้พวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยป้านาเชื่อว่าเขาต้องแลกมาจากกรม จุฬาอันนี้เป็นวาระสุดท้ายที่ที่ ช่วงพระองค์ท่านสวรรคต แลกไว้ยี่สิบบาทเก็บมาประมาณสามสิบปีก็เหลืออยู่ยี่สิบบาทเท่าหน้าเหรียญ นะคะ โอ้ตลับนี้สวย ชอบ ตลับอะคริลิก พวกนี้จะเป็นพลาสติก ที่ระลึกคละวาระนะคะแบบนี้ประมาณนี้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระรวมๆมาแบบนี้หนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระนะคะรับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาทขออภัยค่ะเหรียญละสี่บาท หนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระเมื่อกี้ห้าบาทนะที่รับซื้อเจ็ดบาทหนึ่งบาทที่ระลึกคละวาระนะคะรวมๆวาระมาแบบนี้รับซื้อเหรียญละสี่บาทค่ะหนึ่งบาทที่ระลึกแต่นะคะแต่มีแยกหนึ่งบาทที่ระลึกโปรยข้าวนะคะเหรียญนี้โปรยข้าวหนึ่งบาทที่ระลึกโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทหนึ่งบาทเสด็จนิวัตรพระนครเนี่ยค่ะ เหรียญที่มีพุทธคุณนะคะหนึ่งบาทที่ระลึกเสด็จนิวัตรพระนครเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท หนึ่งบาท โปรยข้าวหนึ่งบาท เสด็จนิวัตร รับซื้อหกบาทหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทสอง ขออภัยนะคะพูดใหม่เหรียญ หนึ่งบาทโปรยข้าวรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทหนึ่งบาทเสด็จนิวัตรพระนครรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ อันนี้นะคะตามนี้ เหรียญห้าบาท ห้าบาทเรือหงส์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทปีสามศูนย์นะคะปณเห็นมีสามหนึ่งอ๋อนี่ไง ห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามหนึ่งเห็นไหมคะดูที่พศอะค่ะ ห้าบาทเรือหงส์พศสองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท สามศูนย์ เจ็ดบาทเนี่ยค่ะสองห้าสามศูนย์เหรียญละเจ็ดบาทสองห้าสามหนึ่งเนี่ยค่ะตรงนี้เลยนะคะสองห้าสามหนึ่งเหรียญละยี่สิบบาทสองห้าสามศูนย์เหรียญละ เจ็ดบาท ค่ะ ใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวปนกันเนาะ สามหนึ่งใส่ถุงแยกไว้ค่ะ สตังรู สตังรูเนื้ออันนี้เนื้อเงินแท้เนื้อเงินแท้ในลายเขาจะเป็นลายกระหนกแข้งสิงนะคะรูเขาจะใหญ่กว่า ค่ะข้างหลังก็เป็นลายกลีบบัว รับซื้อเหรียญละห้าสิบบาท สตังรูนิกเกิลเห็นไหมคะลายเขาผิดกันลายไม่เหมือนกันสตังรูนิกเกิลรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาท เหรียญละแปดบาทค่ะให้แปดบาทตังรูนิกเกิลรับแปดบาทสตังรูทองแดง รับแปดบาทเหรียญบนคือเหรียญเงินนะคะเหรียญสตังรูเงินเนี่ยค่ะสตังรูเงินรับห้าสิบบาทสตังรูนิกเกิลรับแปดบาทสตังรูทองแดงรับแปดบาทค่ะ ชัดเจนนะคะราคาป้านาถให้ชัดเจนบอกชัดเจนที่สุดนะคะจะไม่มีปิดบังจะไม่มี กั๊กค่ะของร้านป้านาถใครมาขายป้านาถจะรู้นะคะป้านาถจะบอกราคาเลยนะคะแล้วใครเอามาป้านาถก็จะให้ราคาตามที่ป้านาถบอกเป๊ะทุกอย่างเลยนะคะแม้กระทั่งบางทีเหรียญมีชำรุดบ้างดำบ้างป้านาถก็ให้ค่ะ